สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชันโชติ คำปาน
อยู่อนุบาล
3/2เลขที่1ครับเราจะมาทำโทรศัพท์แก้วกระดาษกันครับ
จะเป็นยังไงพาไปชมกันเล
ไปกันเลยครับตอนมีดังนี้
ย
แก้วพลาสติกหรือแก้วกระดาษก็ได้ครับ ดินสอเชือกไหมพรมกรรไกรอุปกรณ์ทั้งหมดครับ แรกคือเจาะรู นี่
โอเค ไปขั้นตอนที่2กันเลย
เลยที่สองตัดเชือกเลยครับ ตอนที่สามคือ เอาเชือกเข้าไปในแก้ว โอเค ใส่ไป ผูกเชือก เรียบร้อยแล้วครับ เชือกได้ครับ ไปครับเพื่อนๆดูลองอ่านทดลอง
ไหนลองทดลองสิ
หนูอยู่ไหนอยู่ไหน
ได้ยินปะครับ
ได้ยิน
โอเคผ่านแล้วครับ
ฮัลโหลกันฮัลโหลฮัลโหล
น้องนิวได้ยินไหม
ได้ยิน
โอเค บ๊ายบายเพื่อนๆไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย